ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่ 3 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง ความชอบธรรมผ่านทางข่าวประเสริฐ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ 1 ข้อที่ 16 ถึง 17 ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด พวกยิวก่อน แล้วพวกกรีกด้วย เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้น ความชอบธรรมซึ่งเกิดมาจากพระเจ้า ก็ได้สำแดงออกโดยความเชื่อ และเพื่อความเชื่อ ตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า คนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ พี่น้องคะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา มนุษย์ได้แสวงหาความชอบธรรม แต่ความชอบธรรมของพระเจ้าถูกเปิดเผยในข่าวประเสริฐของพระคริสต์เท่านั้น จนกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะยอมรับข่าวประเสริฐ เขาหรือเธอก็จะไม่มีวันรู้หรือได้รับความชอบธรรมของพระเจ้า และสามารถดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมได้ ความชอบธรรมนี้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในวิญญาณของมนุษย์ เป็นธรรมชาติของพระเจ้าที่ทำให้สามารถยืนอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าได้ โดยปราศจากการกล่าวโทษ ความรู้สึกผิด ความกลัว หรือความรู้สึกต่ำต้อย สิ่งนี้เป็นความสามารถที่จะยืนในการสามัคคีธรรมและความชอบธรรมกับพระเจ้า ไม่มีทางอื่นที่จะเข้าถึงการสามัคคีธรรมและความเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พิเศษนี้ได้ ยกเว้นโดยผ่านทางข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เท่านั้น พี่น้องคะและนี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถที่จะเงียบเกี่ยวกับข่าวประเสริฐได้ สิ่งนี้เป็นคำตอบต่อการร้องขอของมนุษย์ ไม่มีทางอื่นที่มนุษย์จะได้รับความรอด เรียนรู้ถึงและเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้าได้ ถ้าปราศจากข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ดังนั้นจงประกาศข่าวประเสริฐ จงเผยแพร่ข่าวดีเรื่องความชอบธรรมให้กับทุกคนในโลกของคุณ ด้วยความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า ไม่มีทางอื่นใด ที่มนุษย์จะทำให้ถูกต้องกับพระเจ้าได้ เว้นแต่โดยทางข่าวประเสริฐเท่านั้น โรมบทที่ 10 ข้อที่ 9 ถึง 10 กล่าวว่า คือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่า พระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด เพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด ถ้าคุณไม่เคยบังเกิดใหม่ ตอนนี้เป็นเวลาของคุณ นั่นคือ จงกล่าวสารภาพความเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระเยซูเหนือชีวิตของคุณ ด้วยการเชื่อในหัวใจของคุณว่า พระเจ้าได้ทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย แล้วชีวิตและธรรมชาติของพระเจ้าจะถูกไถ่เทเข้าสู่วิญญาณของคุณ ด้วยความสามารถในการเดินและสำแดงความชอบธรรมของพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความชอบธรรมของพระองค์ ที่ได้รับการเปิดเผยผ่านทางข่าวประเสริฐ และพระคุณของพระองค์ ในการช่วยให้รอด รักษา ปลดปล่อย ยกชู และทำให้เจริญรุ่งเรือง ที่มีต่อทุกคน ที่โอบกอดฤทธิ์อำนาจแห่งความรอดของพระคริสต์ ในขณะที่ข่าวสารแห่งความรอด เข้าไปในหัวใจของมนุษย์ในวันนี้ ความเชื่อ ก็ถูกจุดประกายในตัวพวกเขา เพื่อรับของขวัญแห่งความชอบธรรม ในขณะที่มีชีวิตนิรันดร์ ได้ถูกเทเข้าสู่วิญญาณของพวกเขา ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าหนุนใจกับเราในวันนี้นะคะว่า ไม่มีทางอื่นที่มนุษย์จะได้รับความรอด เรียนรู้ถึง หรือจะเข้าใจความชอบธรรมของพระเจ้าได้ ถ้าปราศจากข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ค่ะ ดังนั้นนี่คือเหตุผลที่คุณควรประกาศข่าวประเสริฐ และเผยแพร่ข่าวดีเรื่องความชอบธรรมให้กับทุกคนในโลกของคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์